หนูไม่คือชื่อแรกเนี่ยต้องเป็นคนนำเสนอนะคะท่าน ถ้าท่านกล้าพอท่านก็ใส่ชื่อมา หนูไม่ได้ทำอะไรเนี่ยเป็นเรื่องของคณะกรรมการเขากำหนดมานะครับเราก็หวังว่าจริงๆมันก็คงเป็นชื่อเพื่อช่วยซึ่งกันและกันเพื่อให้ให้เห็นว่าคนที่ได้ชื่อแรกน่าจะเป็นคนที่ contribute เรื่องนี้มากที่สุดแค่นั้นเองครับ
ครับขอบคุณอาจารย์เชิดครับที่ถูกหลอกได้สำเร็จนะฮะดีใจครับที่อาจารย์ช่วยกันเดี๋ยวต้องได้ยินเสียงอาจารย์อัครินทร์นะฮะเสียงหนุ่มน้อยเรานี่เสียงเพราะแล้วก็ใจดีตอนนี้ชื่อหน่วยงานผมก็ห่วงทำนองเดียวกันฮะเพราะว่ามันมาจากต่างหน่วยงานกันจะใส่ให้หมดเนี่ยโอ้โหมันก็เยอะอยู่เราอาจจะกำหนดประมาณว่าหน่วยงานนะฮะหลักๆเนาะสักสามหน่วยงานหรืออะไรอย่างนี้ได้ไหมไม่ทราบนะฮะก็เดี๋ยวขอฝากพวกเราช่วยกันคิดดูแล้วกันเพราะไม่งั้นมันก็มันจะยาวแล้วกลายเป็นครึ่งหน้าใน journal มาตรฐานเนี่ยถ้าเป็นทีมใหญ่เขาจะใส่ชื่อว่า Norwegian Team เอ่อ Cardiac เอ่อ Sanart Study Team อะไรเงี้ยแล้วชื่อหมอที่ทำร่วมด้วยห้าสิบคนเขาก็พิมพ์ตัวเล็กๆไว้ในตรงไอ้ไอ้ไอ้ด้านสุดท้ายอย่างเงี้ยฮะเพราะนั้นตรงนี้นี่มันก็เป็นประเด็นว่าใส่ไม่ไหวมันเยอะนะฮะอันนี้ก็ขอฝากให้พวกเราช่วยกันดูแล้วกันเพราะมันไม่มีคำตอบสุดท้ายอะนะฮะก็เราก็จะกะว่าประมาณควรจะสักเท่าไหร่นะฮะแต่ผมคิดว่าในโปรแกรมที่เขามานี่ผมยังไม่ได้ทดลองเหมือนกันว่า มันใส่ได้เยอะมากมายสักขนาดไหนเดี๋ยวขอให้พวกท่านช่วยลองเดี๋ยวผมจะแบ่งให้นะฮะเออเมื่อกี้ฝากแล้วเอางี้เลยทั้งฝั่งขวาตรงโต๊ะแรกเนี่ยดูชื่อเรื่องเยอะๆไปหน่อยฝั่งซ้ายชื่อหน่วยงานเยอะๆโต๊ะแรกนะมอบงานทีละโต๊ะเลยอืมแล้วเดี๋ยวจะได้ดูว่าอุ๊ยอาจารย์มันมันใส่ได้แค่ไหนเออบอกมาหรือใส่ได้ทั้งหมดอยู่เราก็จะได้ไปบอกเฮ้ยไม่ได้มันเยอะไปโอเคดีไหมครับผมฝากงานไปเลยนะสั่งการบ้านไปเลยเดี๋ยวเราสบายแล้วโอเคเอาละอันนั้นตั้งแต่แค่ชื่อเรื่องชื่อชื่อเรื่องชื่อคนชื่อหน่วยงานนะฮะตอนนี้ก็เขียนเรื่องที่มาไอ้การเขียนเรื่องที่มาเนี่ยก็เพียงแต่จะให้รู้ว่าไอ้เรื่องที่ท่านทำเนี่ยมันมีปัญหาอะไรในอดีตที่ผ่านมาและมันมีความจำเป็นอะไรที่ต้องทำนะฮะถึงต้องทำวิจัยนี้ อาร์ ทู อาร์ ไม่ได้ต้องการว่าท่านต้องไปรีวิว literature อะไรมากมายแต่เพียงท่านเขียนว่าสภาพปัญหาของงานท่านท่านพบว่าเครื่องมอนิเตอร์ออกซิเจน sat มันหายบ่อยแต่ยังไม่รู้ว่าสาเหตุอยู่อะไรตรงไหนขอให้เขียนหน่อยนะฮะไม่ต้องเยอะเลยนะฮะถ้าเขียนเยอะนี่เราพบแล้วไอ้เรื่องเบาหวานที่เขียนกันมาเยอะเนี่ยแล้วเราอ่านซะจนอ่านซะจนอะไรฮะมันซ้ำๆกันน่ะก็ตั้งแต่องค์การอนามัยโลกว่าคาดว่าสองศูนย์สองห้าจะมีเท่าไหร่ประเทศไทยต่อไปจะมีเท่าไหร่นะฮะแล้วจังหวัดท่านจะมีเท่าไหร่ตกลงแล้วมาอำเภอท่านมีเท่าไหร่บอกโอ้โหอันนี้ของจริงนะฮะปรากฏว่ามันหมดไปตั้งครึ่งหน้าแล้วตอนนี้ผมก็เลยเรียนอย่างนี้ว่าเอ๊ะกรรมการนี่เขาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิเขารู้เรื่องพวกนี้ผมเลยบอกว่าเอาเฉพาะแค่จังหวัดหรือพื้นที่ อำเภอท่านได้ไหม เพราะระดับโลกเขารู้หมดอยู่แล้ว Data ดับเบิลยู เอช โอ National เขารู้อยู่แล้ว ไม่ทราบ อันนี้ก็แล้วแต่ แต่ถ้าท่านเขียนอย่างอื่นน้อย แล้วตรงนี้ท่านจะเขียนเยอะ เราไม่ได้ว่าอะไรนะฮะ แต่รวมแล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ย ไม่ควรจะเกินสัก สี่ห้า บรรทัดนะ อุ้ยมีการ เลือดเข้าเลือดออกแล้วครับ มีการเข็ม โอเค ถัดไปนะฮะ การเขียนวัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์เนี่ยของการทำวิจัยเนี่ย โดยทั่วไปเนี่ย ไม่ควรจะเกินสามข้อ บางคนเขียนมาสี่ห้าข้อ ถามไปถามมาไอ้ข้อห้าข้อหกมันก็ซ้ำกับไอ้ไอ้ข้อหนึ่งข้อสองอ่ะ นะฮะ เพราะฉะนั้นท่านขอให้ท่านพยายาม ซัมมาไลเข้าไปให้เป็นเรื่องเดียวกันให้ได้ และการเขียนว่าก็ต้องการศึกษาในคนไข้ที่นี่ณโรงพยาบาลนี้เนี่ยซ้ำๆกันอยู่ในทุกข้อเนี่ยก็บอกว่าเราพูดรวมเลยได้ไหมว่าเราจะศึกษาในโรงพยาบาลนี้เพื่อจะดูอะไร มันตรงนี้มันก็จะหายไปสั้นไปเยอะไอ้ผมที่ผมตัดมาผมก็ตัดไอ้ตรงที่เขียนซ้ำๆกันว่าทำนะ ในหน่วยงานนี้โรงพยาบาลนี้ในในทุกข้อของวัตถุประสงค์อ่ะตัดทิ้งไปได้ตั้งเยอะเห็นไหมฮะอันนี้มันอย่างนี้ถือว่าตัดได้ง่าย นะเอาไปรวมไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะขดเขียนเขียนข้อหนึ่งข้อสองข้อสามก็ได้นะฮะมันก็ง่ายละ เอาละนะอันนี้หมดเรื่อง ที่มาวัตถุประสงค์เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะประมาณสักห้าหกบรรทัดนะฮะในตอนแรก ต่อไปในเรื่องของการเขียนระเบียบวิธีวิจัย นะหัวข้อที่อยากให้ให้เขียนเนี่ยว่า ดีไซน์เป็นยังไง แต่นี้ อาร์ ทู อาร์ บางคนไม่รู้จะเขียนยังไงเราบอกไม่ต้องไปเขียนอย่าไปเขียนให้ยุ่งยาก จะแล้วก็โดยมากที่เราเห็นปัญหาก็คือว่าเป็นวิจัยเชิงคุณภาพ เป็นการวิจัยพา นะฮะพอเจอคนพาเข้าจริงๆก็ถามว่าพายังไง โอ้พาตกห้วยตกเหวเลยฮะตายเลยฮะ ไม่รู้เอาแล้วเอามายังไงก็เห็นที่เขาเคยเขียนกันมาค่ะก็เลยเขียนตามนั้นเออมันเป็นอย่างนี้ซะเยอะเพราะนั้นถ้าจะเขียนเนี่ยต้องมีความรู้หน่อยว่าพาคืออะไรแล้วก็ตอบได้อย่าง smart เพราะนั้นเป็นการทำวิจัยแล้วก็ทำอย่างมีความรู้อย่างมีองค์ความรู้มากกว่าที่จะเออหนูทำตามๆเข้ามาเห็นเขาเขียนอย่างเงี้ยค่ะนะฮะ โอเคไหมฮะ การวิจัยเชิงปริมาณมีหลากหลายวิธี cross sectional study case control อะไรอย่างนี้ก็ แล้วแต่แต่ท่านต้องรู้นะที่ท่านเขียนมานั้นน่ะ ดีไซน์ชื่อนั้นน่ะมันคืออะไรทำยังไงท่านอธิบายได้สั้นๆด้วยนะฮะ แต่ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้หมายนะฮะ อาร์ ทู อาร์ เนี่ยอยากให้มัน simple แล้วก็ท่านไม่ได้ไม่สามารถบอกวิธีการได้ก็ไม่ได้ต้องให้ต้องเขียนนะฮะเราก็พอจะเข้าใจท่านได้อย่าไปคาดเดาหรือลอกกันมาโดยที่ไม่มีความเข้าใจ บอกนักวิจัยได้เลยนะครับ อันที่ถัดไปที่มักจะขาดหายไปก็คือว่าเอ๊ะตกลงเนี่ย พื้นที่ศึกษา ศึกษาที่ตรงไหนเนี่ยไม่ไม่ระบุเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเออเป็นพื้นที่เป็นหมู่บ้านโรงเรียนโรงพยาบาลนะฮะหรือมันปนกันมันยังไงก็ต้องบอกสักหน่อยหนึ่งนะฮะสักกี่แห่งเงี้ยนะฮะเข้าไปบอกว่าอบตแล้วอบตทำอบตไปทำที่ไหนอ่ะอบตทำที่โรงเรียนหรือทำในหมู่บ้านแล้วมันกี่หมู่อ่ะไม่บอกกันนะฮะอันนี้เราก็จะไม่เข้าใจนะฮะ แล้วกลุ่มคนที่ถูกศึกษาเป็นใครอ่ะนะฮะตั้งแต่นี่ผู้บริหารอบตนะฮะ หรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่นะฮะหรือว่าเป็นชาวบ้านเงี้ยไม่ไม่ได้บอกเลยอันนี้เราก็เจอปัญหาอยู่เยอะเลยนะฮะ แต่นี้ถ้ามีการเออแล้วจำนวนทั้งหมดกี่คนล่ะ ทั้งหมด แล้วมีการแบ่งกลุ่มย่อยอีกอ่ะ เพราะผู้บริหารกี่คนนะฮะเจ้าหน้าที่กี่คนอย่างเงี้ยก็ควรจะต้องระบุให้ชัดเจนสักนิดหนึ่งอันนี้มันน่าจะทำได้แต่ว่าโดยมากไม่ค่อยเขียนซึ่งมันมีความจำเป็นที่จะต้องเข้าใจ แต่นี้ถ้ามีการแบ่งเป็นสองกลุ่มเนี่ยเออแบ่งยังไงอ่ะ หมู่บ้านเงี้ยเพราะอะไรมันมันมีการที่ว่าพอแบ่งแล้วบอกกลุ่มนี้ นะฮะ การแบ่งมีมีหลายวิธีเนาะ นะครับอันนี้ก็ต้องก็ต้องระบุลงไปด้วยนะฮะ ตอนนี้ไอ้คำนี้ฮะว่าเราผมไม่รู้จะแปลเป็นไทยว่าอะไรนะฮะ คือการให้ intervention intervention คืออะไรที่เราให้ลงไปกับ การศึกษาให้ความรู้อะไรนี่ก็เป็น intervention การให้ยาให้วัคซีนอะไรเนี่ยก็เป็น intervention เป็นคำกว้างๆที่มีการให้ลงไปแต่ถ้าไม่มีการให้อะไรเลยเป็นการ observe ไม่มี intervention คือไม่ได้ให้อะไรเลยเข้าไป observe เฉยๆก็ได้อันนั้นก็มีนะฮะมีการแบ่งอยู่แล้วแต่นี้ถ้าไม่ได้ให้ก็ไม่ได้ให้แต่ถ้าให้มีการอบรมให้ความรู้มันก็คือ intervention ทั้งนั้นนะฮะ ตอนนี้ ถัดไปก็คือเรื่องของการที่ว่าพอไปให้ความรู้แล้วเนี่ย มันก็จะมีเรื่องตัวว่าเอ๊ะ แล้วความรู้เนี่ย <coughs> ท่านวัด ผลของการที่ที่ให้ความรู้ท่านวัดยังไง ใช้แบบสอบถามใช้อะไร นะฮะ แล้วประเด็นมันก็ต้องมีอีกว่าแบบสอบถามเนี่ย ให้เขาทำเองหรือท่านมีเจ้าหน้าที่ไปให้ นะฮะไปถามมีมีแบบสอบถามที่ดังมากอันหนึ่ง นะฮะถามเรื่องความพึงพอใจของการรักษา ของแพทย์ ระบบประสาททั่วประเทศ อันนี้พูดได้เลย ก็ถามว่าแบบสอบถามนี้ ถามความพึงพอใจของการมารับการรักษา โรคลมชัก ทั่วประเทศนะฮะนี่เป็นอันนี้เป็นรายงานที่เกิดมีจริงอยู่ปรากฏว่าก็ถามว่า ถามคนไข้แล้วถามว่าใครถาม คุณตอบได้เลยใครถามให้ใครถาม เพราะว่าความพึงพอใจมันออกมา เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือไง ให้ใครถาม ให้หมอถาม มีมีหะมาที่ไหนกล้าตอบว่าไม่พึงพอใจ ใช่ป่ะ หะมานะ อ่านดีๆนะ ท่านเขียนดีๆนะหะมาเขียนถูกไหมเออ มีใครกล้าตอบไม่พึงพอใจไหม ท่านเป็นคนรักษาอยู่ แล้วท่านไปถามเขาพอใจไหมรักษาอย่างเงี้ย มีใครกล้าตอบไหมว่าไม่พึงพอใจ ไม่มี ผมยังสนใจว่า เฮ้ยไล่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ที่ตอบว่าไม่พึงพอใจเนี่ยมันน่าสนใจไหมล่ะ เห็นไหมเรามองอย่างนี้เลยว่าทำไมกล้าตอบ แสดงว่ามันซีเวียแล้วมั้ง ใช่ไหมถึงกล้าตอบอย่างนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นไอ้การถามไอ้เรื่องความพึงพอใจ นะฮะ จะใช้แบบสอบถามก็ได้ แต่คนถามคือใคร ต้องไม่ใช่คนที่มีส่วนได้ส่วนเสีย เพราะฉะนั้นท่านจะต้องอธิบายให้ชัดเจน ก็เห็นท่านทำเรื่องความพึงพอใจกันมาเยอะเลย แล้วถามว่าใครถามนะเจ้าของเรื่องเท่านั้นนะพอไปทำแล้วถามว่ามันมีประโยชน์หรือเปล่า ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านต้องพิจารณาดูให้ดีแล้วกันนะ มันมี logic ของมันใช่ไหม ว่ามันเป็นเพราะอะไร มันถึงได้เปอร์เซ็นต์สูงๆอย่างนั้นนะฮะ เอาล่ะ สถิติเนี่ย ทำไปทำมาแล้วเนี่ย โอ้โห ถ้าเราจะมีการเรียนกันเนี่ย ปรากฏว่าอยากเรียนเอ่อ stat นะหลากหลายชนิดเนี่ย สมัยก่อนที่เราเคยอบรมสารพัดชนิดเนี่ย แต่ทำไปทำมาแล้วมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เปอร์เซ็นต์ธรรมดา ใช้ chi-square ธรรมดา ใช้ t-test ธรรมดา เหลือเฟือแล้ว ได้ประโยชน์ได้อะไรเยอะเลย แล้วก็ อาร์ ทู อาร์ ถ้าเป็นพื้นฐานเนี่ย เปอร์เซ็นต์ธรรมดาก็พอแล้ว ขอให้เปอร์เซ็นต์นั้นที่เก็บมามันถูกต้องแล้วกัน ใช่ไหมฮะ แล้วก็เชื่อถือได้ ไม่ใช่ไปถามความพึงพอใจ ใช่ไหม เก็บมาตรงนี้มันก็ไม่ถูกแล้ว เขาก็ตอบว่าพึงพอใจแน่นะฮะ โอเค ตอนนี้เราอยากให้ได้เทอมเมื่อกี้ที่พูดไปนิดหน่อยแล้วนะฮะ ว่า คำว่า clinical significance เนี่ยมันมีความหมายสำคัญกว่า statistical significance สำคัญกว่า สำคัญกว่าหรือ public health significance เช่นบางอย่างตัวอย่างเมื่อกี้ท่านไปให้ความรู้เรื่องการเอ่อ เรื่องโรคไข้เลือดออก ก่อนให้ความรู้คะแนนเฉลี่ยได้แปดเต็มสิบ โอ้ชาวบ้านรู้อยู่แล้ว รู้ตั้งเยอะแน่ท่านไปอบรมนะฮะ แล้วท่านก็ลงทุนไปอบรมอะไรเสร็จมา อันนี้อันนี้เรื่องจริงที่นำเสนอในที่ประชุมวิชาการกระทรวงเมื่อสิบกว่าปีมาแล้ว ปรากฏว่าท่านบอก degree of freedom มันต้องเยอะมาก แล้วก็ P จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ทั้งสี่ตัวเลยไง เอ๊ะเราก็ดูว่าเอาแล้วไอ้ความรู้ก่อน ก่อนให้มันเท่าไหร่ หลังให้เท่าไหร่ก็ไม่บอกให้ จนพอถามปุ๊บออกมา ความรู้ก่อนให้นะฮะคะแนนก่อนคะแนนความรู้เนี่ยแปด หลังให้ คะแนนความรู้ได้ แปดจุดห้า ตีความง่ายๆแปลว่าอะไร คุณอบรมคนไป สองพัน คน มีคนรู้เพิ่มขึ้นหนึ่งข้อ พันคน อบรม สองพัน คนนะ ครึ่งเดียว คนครึ่งเดียวที่รู้เพิ่มขึ้น ทำไมทำไม stat มัน sig ได้ ใครช่วยตอบหน่อยสิ วาลีสุวารีรู้อยู่แล้ว เพราะ sample size ใช่ sample size ใหญ่มาก แล้วถามว่าท่านจะเอาไหม อบรมคน สองพัน คน คนรู้เพิ่มขึ้นข้อหนึ่งครึ่งเดียว เห็นไหมตรงนี้แหละคือ clinical significance หรือ public health importance ที่ก็จะต้องมีการตั้งเอาไว้ก่อนว่า ท่านคาดคิดว่ามันควรจะเป็นเท่าไหร่ ถึงจะมีประโยชน์ในการนำ intervention การอบรมนี้ไปใช้เห็นไหมฮะทางแพทย์เรามีการตั้งไว้แล้วว่า ถ้าอัตราตายให้ยานี้ ตายต้องลดลงเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ เดิมตาย ห้าสิบ นะฮะเออเอา myocardial infarction ที่เขาทำศึกษากันประจำว่า ไม่ได้ให้ยาอะไรตาย สิบเปอร์เซ็นต์ให้ยาแล้วตายลดลงเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์เขาเอาละลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าคิดเป็นตัวเลขลบกันธรรมดา absolute risk เนี่ยก็ปรากฏว่าไอ้ห้าเปอร์เซ็นต์ของคนที่รอดนี่คือใคร โอ้พวกที่เป็นนี่คือใคร myocardial infarction ท่านยังไม่เป็นนะใช่ไหมผู้บริหารใช่ไหมมันมีความหมายปล่อยให้ท่านตายไม่ได้เก็บเอาไว้เลี้ยงดูเราเออก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยเป็นที่ตกลงกันไอ้ตรงไอ้ clinical significance หรือ public health significance เนี่ยมันมาจากที่ไหน มันก็มาจากข้อตกลงของกลุ่มนั้นๆ expert ในเรื่องนั้นๆ ว่าจะเอาสักเท่าไหร่ แล้วก็จะได้ไปวางแผนทำการศึกษาว่าจะ sample size จะเป็นอย่างไรนะฮะแล้วมันถึงจะมากพอไม่ต้องทำเยอะเกินไปนะฮะโอเคทีนี้ถัดไปก็เป็นหัวข้อผลการศึกษา โอ้โห ผลการศึกษาบางท่านเขียนยาวเฟ้ยเลย มีผลการศึกษาหลากหลายด้านมาก อันนี้ต้องเรียนให้ทราบเลยว่า งานวิจัยรายงานหนึ่งโอ้ทุกก่อน การทำวิจัยเรื่องหนึ่ง ผลการศึกษาอาจจะหลากหลายด้านมาก เขียนเขียนหลาย paper ได้ไหมโครงการวิจัยเรื่องหนึ่ง เขียนหลาย paper ได้ไหม มีบทคัดย่อหลายเรื่องได้ไหม ได้ไม่ได้ ได้แยกไปเลยนะฮะ แยกไปเลยฮะ เพราะว่ามันเยอะมาก เขาต้องการประเด็นชัดๆนะฮะ สักประเด็นหรือสองประเด็นในผลการศึกษานั้น ขอให้ท่านสรุปมาให้ถูกต้องกันแล้วกันนะฮะ แล้วก็แยกไปเขียนเป็น paper ต่างหากซะ มันจะได้ให้ทำให้มีความคมชัดในผลงานวิจัยของท่านที่ท่านมานำเสนอนะครับ อันนี้ก็อย่างที่เน้นไปว่าระบุเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมของการ